สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนวันนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินยำแซลมอนนะจ๊ะยำแซลมอนเฮาเด้อพี่น้องแบบฉ่ำๆมากๆเลยค่ะตอนแบบหนาๆใหญ่ๆขลูคิลีเด้อค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเฮานะคะเข้มข้นหอมแล้วก็ผักเครื่องเคียงก็จะมีใบสลัดนะคะแล้วก็มีแตงกวาเด้อแล้วก็มีกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะมาจะมาตะวาก็เทเฮาสิเป็นน้ำลายแตกนะคะสอบถามเข้ามาเยอะว่าช่วงนี้ดูแลสุขภาพยังไงนะคะแล้วก็รูปร่างอิหลาดื่มกาแฟ บี เซเว่น เพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นวันนี้นะคะซื้อสี่แถมสองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทได้ทั้งหมดห้าสิบห้าซองเด้อพี่น้องเด้อช่วยเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลที่สำคัญใครที่มีปัญหาในเรื่องความดันเป็นเบาหวานสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะจ๊ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะเอ้าจวดตาลาลา วันนี้ใช้เดียวค่ะเพราะว่าพระเอกมิวสิกเพิ่น บ่กินของดิบค่ะ ฉ่ำมากนะคะ อือหือ กระเทียมโทนจ้ะ อืม กินกาแฟไปแล้วสองซองพี่น้อง ก่อนที่จะเฮ็ดคลิปเนี่ย แซ่บ อืม หวานมันละมุน เข้มข้น เหนียวดีพี่น้องหอม อืม คลุกน้ำยำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คลุกพอประมาณเพื่อให้น้ำยำอ่ะ มันแทรกมันซึมเข้าไปในตัวอ่าเนื้อแซลมอนนะคะมันค่อยจะอร่อยแซ่บ อืม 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 จริงๆสาย healthy ก็มาเข้ามาหลายปีแล้วนะคะในประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ ที่แบบฮอตฮิตกันนะก็หลายปีแล้วค่ะยิ่งช่วงนี้นะคะก็โควิดนะพี่น้องเนาะสาย healthy ไม่ว่าจะเป็นพวกกระทงกระเทียม กระชาย โอ้โหมาแรงมากนะคะ อืม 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 โอ้สุดยอด ลมออกจากหูเลยค่ะ อืม คำใหญ่หลาย อืม โอ้โห จังสีเลย ยำโดนร้ายกันเลย อยากยำได้คือเขาพี่น้อง ยำแบบกรึดกรึดนี่นะ โอ้ยผักติดแขว ขอโทษด้วยค่ะเด้อ อืม ไปน้ำกัน อืม อืม สายจวดต้องจัดด้วยค่ะ สำหรับที่คนที่เขามากินแซลมอนสดนะคะแซลมอนดิบอ่ะ มันจะหอมด้วยค่ะ หอมหวานมันละมุน อืม อืม เริ่มจะอิ่มค่ะ ตอนมันหนาพี่น้อง ผู้อื่นที่เพิ่นแบบว่าช่ำชองในการยำแล้วกรึดกรึดอ่ะแป๊บเดียวพี่น้องหมด แต่ว่าอีหลานเนี่ยโอ๊ย กรึดบ่ได้พี่น้อง มันไปบ่รอด อืม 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 อือหือ แซ่บ โอ้ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเข้าเลยเด้อพี่น้องเด้อทั้งกระปุกเล็กแล้วก็กระปุกใหญ่นะคะ กระปุกใหญ่เนี่ยพี่น้อง แปดร้อยห้าสิบกรัมนะคะ หนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อกระปุกเล็กเนี่ยกระปุกละเจ็ดสิบบาท ไม่รวมค่าจัดส่งเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาขนาดของลูกก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องผสมกันไปเด้อค่ะเด้อ รสชาติอร่อยค่ะ กรอบหวานหอมนะคะ แล้วก็ไม่เผ็ดไม่ฉุนไม่หวานจนเลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอันนี้ดองเขาเนื้อได้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเลยเด้อพี่น้องเด้อพร้อมกินได้เลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็โปรโมชั่นกาแฟนะคะ บี เซเว่น เพื่อสุขภาพ เนี่ยค่ะ หลายคนจริงๆนะคะ ทักมาถามอิหล่าพากินว่าเจ้ากินยังไงเป็นหนังเจ้าคือบ่อ้วนขึ้นข่อยคือบ่เห็นเจ้าอ้วนขึ้นเลยนะพี่น้องจ๋าอิหล่าดื่มกาแฟตัวนี้นะคะ เข้าปีที่สามปีที่สี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อดื่มเป็นประจำทุกวันนะคะ ก่อนอาหารเช้าแล้วก็มื้อหนักเด้อพี่น้องเด้อสามารถดื่มระหว่างวันได้นะคะ ก่อนอาหาร สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะผู้ใดธาตุแข็งธาตุธาตุหนักกับพี่น้องหรือดื้อยานะคะ ก็สองซองก่อนอาหารเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าถ้าใครธาตุปกติก็วันละหนึ่งซองก็ได้เด้อค่ะเด้อ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ กล่องเขียวเด้อพี่น้องเด้อซื้อสี่แถมสองได้ห้าสิบห้าซองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ผู้ใดที่สนใจนะคะ อยากจะฉีกชงดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างแบบอิหล่าพากินก็ทักแชทมานะคะ หรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้วยค่ะพี่น้องจ๋ากาแฟตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลที่สำคัญนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันเป็นเบาหวานสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะจ๊ะเพราะว่ามันควบคุมความดันแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้แหละพากินไปแล้วสวัสดีจ้า